หากใครมีปัญหากับทั้งยุงและแมลงที่มักจะมากวนใจคุณอยู่เป็นประจำ เราขอแนะนำเครื่องดักยุง Sunshiro เพราะสามารถกำจัดได้ทั้งยุงและแมลง แถมยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโดยรุ่นนี้ทำงานด้วยการใช้แสงไฟ black light ในการล่อยุงให้เข้ามาติดกับและใช้กำลังพัดลมดูดเข้าไปไว้ในตะแกรง ซึ่งตัวเครื่องมีความพิเศษตรงที่สามารถทำงานได้เงียบไม่ส่งเสียงรบกวนการนอนหลับ นอกจากนี้ยังไม่มีการใช้สารเคมีในการผลิตจึงมั่นใจได้ว่าปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม อีกทั้งยังสามารถใช้งานได้อยู่สุดในระยะ หนึ่งร้อย ตารางเมตร เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆค่ะ ความพิเศษของเครื่องดักยุง DURACRAFT รุ่นนี้คือใช้งานได้สบายไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอกบ้าน เพราะมีขอบเขตพื้นที่การใช้งานถึง หนึ่งร้อย ตารางเมตร พร้อมกับการออกแบบสุดพิเศษ เพราะมีหุบหิ้วด้านบนเครื่องทำให้ติดตั้งได้หลากหลายรูปแบบ เช่นตั้งพื้นหรือแขวนผนังจึงช่วยประหยัดพื้นที่การใช้งานมากยิ่งขึ้น แถมยังมาพร้อมพัดลมที่มีแรงลมสูงถึง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ รอบนาทีคุณจึงมั่นใจได้เลยว่าหากยุงบินมาใกล้บริเวณเครื่องจะถูกดูดทันที นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับระบบตะแกรงดักยุงสองชั้นเพื่อป้องกันยุงบินหนีออกจากเครื่องดักยุงอีกด้วย รับรองเลยว่าสามารถจัดการยุงร้ายได้อย่างอยู่หมัดค่ะ เครื่องดักยุงจากฮาวเวิร์ดรุ่นนี้ถือได้ว่าเป็นเครื่องดักยุงที่มีความแตกต่างจากรุ่นอื่นที่เราเห็นกันโดยทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงที่เหมาะกับการติดผนัง รวมถึงหลอดไฟที่มีความแรง สิบห้า ดับเบิลยู จำนวนสองหลอดช่วยให้ล่อยุงและแมลงได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีความโดดเด่นกว่ารุ่นอื่นเนื่องจากทางแบรนด์ได้เลือกใช้แผ่นกาวดักยุงและแมลงแทนการใช้ไฟฟ้าช็อตหรือพัดลมดูด ซึ่งวิธีนี้จะทำให้ยุงและแมลงที่โดนล่อด้วยหลอดไฟเข้าไปติดหนึบอยู่กับกาวไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ จึงช่วยให้คุณหมดปัญหาเรื่องแมลงและเสียงไฟช็อตที่อาจรบกวนการนอนหลับได้ด้วยค่ะ เครื่องดักยุง Black Hole ที่หลายคนตามหารุ่นนี้มาพร้อมกับประสิทธิภาพการทำงานสุดอัจฉริยะอย่างการเลียนแบบกลิ่นลมหายใจของคนหรือการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาในอากาศ รวมถึงใช้แสง ยู วี เอ และสารไทเทเนียมไดออกไซด์เคลือบไว้ในตัวเครื่องเพื่อล่อยุงให้มาติดกับช่วยให้การล่อยุงมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับหลอดไฟ สี่ ดับเบิลยู ถึง สอง หลอดแถมยังมีบานพับกักยุงที่สามารถเปิดปิดเองอัตโนมัติเพื่อป้องกันยุงบินหนีได้อีกด้วย จากเสียงของผู้ใช้งานจึงยืนยันว่าใช้งานได้ดี มีแมลงเข้ามาติดเยอะแต่ก่อนใช้งานอาจต้องเปิดเครื่องรอสักพักยุงและแมลงถึงจะเห็นผลค่ะ นี่คือเครื่องดักยุงประสิทธิภาพสูงที่ได้รับความนิยมมากที่สุดรุ่นหนึ่ง โดยจุดเด่นของรุ่นนี้คือการใช้หลอดไฟ ซี ซี เอฟ แอล ยู วี แท้คุณภาพดีจากประเทศญี่ปุ่น ทำให้มั่นใจว่าสามารถล่อยุงได้จริง อีกทั้งยังมีพัดลมขนาดใหญ่ถึง เก้า เซนติเมตรที่ในท้องตลาดทั่วไปจะมีขนาดเพียง เจ็ด เซนติเมตรเท่านั้น ทำให้หมุนและดูดลมได้แรงยุงติดกับดักได้ง่ายขึ้น ที่สำคัญรุ่นนี้ยังประหยัดพลังงาน เพราะใช้กำลังไฟเพียง ห้า ดับเบิลยู แถมครอบคลุมระยะพื้นที่กว่า สองร้อย ตารางเมตร และมีสายไฟยาวถึง สอง เมตร ค่ะ นี่คือเครื่องดักยุงยอดฮิตที่สามารถทำยอดขายได้กว่า หนึ่งหมื่น เครื่องบนร้านค้าออนไลน์ โดยมาพร้อมกับดีไซน์ที่เรียบหรูน่าใช้งาน อีกทั้งยังอัดแน่นไปด้วยฟังก์ชันและฟีเจอร์เด่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการใช้แสงไฟสีม่วงจากหลอด ยู วี แอล อี ดี สามร้อยหกสิบห้า นาโนเมตร เสริมด้วยพัดลม เจ็ด ใบพัดแรงดูดสูงช่วยดูดยุงที่บินมาใกล้ได้อย่างรวดเร็ว ที่สำคัญคือรุ่นนี้สามารถตั้งเวลาการทำงานได้สูงสุดถึง สิบสอง ชั่วโมง และทำงานเงียบเพียง สามสิบถึงสี่สิบ เดซิเบล ไม่รบกวนการนอนหลับแน่นอนค่ะ สำหรับไม้ตียุงรุ่นนี้มาพร้อมกับการทำงานแบบสองฟังก์ชันคือจะใช้สำหรับตียุงทั่วไปก็ได้ หรือจะเปิดโหมดไฟแสงสีม่วง ยู วี แอล อี ดี สามร้อยหกสิบถึงสี่ร้อย นาโนเมตร แล้วตั้งไว้ที่แท่นชาร์จเฉยๆเพียงไม่นานก็จะมียุงหลงบินเข้ามาชนกับไม้ตียุงแล้วสิ้นชีพไปเองโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไร โดยรุ่นนี้มีแบตเตอรี่ในตัว หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์ชั่วโมง ชาร์จเพียง สองถึงสาม ชั่วโมงใช้งานโหมดดักยุงได้ต่อเนื่อง สี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีหากไม่เสียบสายชาร์จแถมยังชาร์จง่ายมากด้วยพอร์ตไมโคร ยู เอส บี ค่ะ จุดเด่นแรกของเครื่องดักยุงรุ่นนี้คือดีไซน์ที่ออกแบบมาให้มีลักษณะคล้าย ยู เอฟ โอ ที่เน้นความโค้งเว้าและเพิ่มความสวยงามด้วยขาตั้งลายไม้ โดยรุ่นนี้สามารถใช้งานเป็นได้ทั้งโคมไฟส่องสว่าง ที่สามารถปรับโหมดหรี่ไฟได้ในตอนกลางคืน ส่วนโหมดดักยุงก็ทำงานได้ดีเพราะใช้หลอดไฟ ยู วี เอ คุณภาพที่จะปล่อยความยาวคลื่น สามร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตรในการดักยุงและแมลง นอกจากนี้ยังสามารถตั้งค่าให้เป็นโคมไฟอัตโนมัติได้ โดยตัวเครื่องจะปรับความสว่างด้วยตนเองตามลักษณะของแสงสว่างโดยรอบค่ะ เครื่องดักยุงรุ่นนี้สามารถใช้งานได้แบบ สอง อิน ลบหนึ่ง คือเป็นโหมดหลอดไฟสำหรับส่องสว่างก็ได้ เปลี่ยนโหมดเป็นดักยุงก็ดีหรือจะใช้งานทั้งสองฟังก์ชันก็ทำได้ โดยมาพร้อมกับดีไซน์คล้ายกับหลอดไส้ทั่วไป และสามารถติดตั้งร่วมกับขั้วหลอดไฟ อี ยี่สิบเจ็ด ที่มีอยู่ที่บ้านได้ หรือถ้าไม่มีทางแบรนด์ก็แถมมาให้พร้อมในแพ็กเกจ และวัสดุที่ใช้เป็น เอ บี เอส จึงมีความแข็งแรงทนทานทนความร้อนได้สูงและไม่ลามไฟส่วนพื้นที่ครอบคลุมนั้นอยู่ที่ สี่สิบหกจุดห้า ตารางเมตร และใช้พลังงานไฟฟ้าเพียงแค่ หก ดับเบิลยู เท่านั้นค่ะ เห็นตัวเล็กแต่คุณภาพไม่เล็กตามตัวเลยค่ะสำหรับเครื่องดักยุงรุ่นนี้ที่ดูกระทัดรัดมาพร้อมการยกระดับประสิทธิภาพด้วยพัดลมเจ็ดใบพัดและไฟเลดที่ช่วยดึงดูดยุงบริเวณรอบเข้าไปในเครื่องแต่มีขอบเขตการใช้งานที่กว้างถึง ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ตารางเมตรเลยทีเดียว จึงเหมาะสำหรับใช้งานในพื้นที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นห้องนอนห้องนั่งเล่นหรือแม้แต่การนำไปใช้กลางแจ้ง นอกจากนี้ยังใช้พลังงานไฟฟ้าโดยใช้ ยู เอส บี จึงสามารถเชื่อมต่อกับ Power Bank ได้อย่างสบายๆ ยิ่งไปกว่านั้นตัวเครื่องยังแทบไม่ส่งเสียงดังรบกวนคุณจึงสามารถหลับได้สนิทแม้จะใช้งานภายในห้องนอนค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่แสดงความคิดเห็นสำหรับเราคุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโออย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด